สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงดาวนะคะที่ได้ทำการโคจรยกย้ายในช่วงนี้นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองค่ะดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายราศีมาอยู่ที่ราศีสิงห์กลับมายังบ้านเกิดของตัวเองตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะเวลา หนึ่ง เดือนเต็มตรงนี้จะเกิดสิ่งใดต่อแต่ละลัคนาราศีบ้างเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีสิงห์ นั่นก็คือกลับมายังบ้านเกิดของตัวเองมาอยู่ในเรือนปุตตะนั่นเองค่ะดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ตรงนี้ก็คือส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีเมษอย่างแน่นอน ปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ ไอเดียใหม่ การริเริ่ม การสร้างสรรค์ ปุตตะหมายถึงงานใหม่ เงินใหม่ รักใหม่นะคะ แล้วก็ปุตตะยังหมายถึงอารมณ์ด้วย เช่นเดียวกัน จังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ และได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งแบบนี้ คุณจะมีความรู้สึกว่าอยากสนุกสนาน อยากปาร์ตี้ อยากแบบทำอะไรเหมือนในเยาว์วัย อยากย้อนวันๆกลับไปทำเหมือนตอนเด็กนะคะ ไม่ว่าคุณจะอายุมากแล้ว หรือว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ หรือว่าเอ่ออยู่ในวัยเกษียณแล้วอะไรก็ตามแต่ คือมันจะมีความรู้สึกอยากทำอะไรตามใจตามอารมณ์ตัวเอง อยากไปปาร์ตี้สังสรรค์ อยากพบปะเจอเพื่อนฝูง อยากซื้อของสวยๆงามๆลักษณะเนี้ยค่ะ มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ แล้วดาวพระราหูโคจรทับลัคนาเกิดของคุณด้วยคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับความหลงไหล คุณอาจจะชื่นชอบบางสิ่งบางอย่าง แล้วช่วงนี้หลงแรงนะคะ ชื่นชอบเอ่อในเรื่องของกีฬาก็ชอบมากๆเลย ดูติดตามดูกีฬาตลอดเลย บางคนชื่นชอบในเรื่องของแฟชั่นก็ดูแฟชั่นตลอดเลย ลักษณะนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ หรือไม่เช่นนั้นบางคนชื่นชอบในเรื่องของการทำอาหาร การทำขนม การทำกับข้าว ก็ดูคลิปเกี่ยวกับการทำกับข้าวไปเรื่อยๆ มีความเพลิดเพลินใจ มีความสุขใจ เนี่ยค่ะ ความหมายที่สมัยกำลังจะสื่อก็คือ เมื่อคุณชื่นชอบในเรื่องใด คุณจะใช้เวลาอยู่ในเรื่องนั้นค่อนข้างเยอะสำหรับชาวเมษในระยะนี้นะคะ ไม่พอเท่านั้นดาวพระอาทิตย์นะคะ ที่โคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะตรงนี้ ได้ทำมุมตรีโกณกับลัคนาราศีเมษและเล็งไปยังเรือนลาภะนี่ค่ะยิ่งเป็นผลที่ดีทำให้คุณมีโอกาสได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภชาวลัคนาราศีเมษมีโอกาสสำเร็จในหน้าที่การงาน มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภผลเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว มีเกณฑ์ที่จะได้โชคดีทางการเงิน มีโอกาสที่จะมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีสถานการณ์ที่ค่อนข้างดีมากกว่าที่ผ่านมาแฮปปี้มากขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ การเงินนี่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เงินคล่องตัวมีเงินไหลมาเทมา หมุนเงินได้ดีมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเงินจะมีรายรับเพียงอย่างเดียวนะ รายจ่ายมันก็มีออก แต่คุณจะมีความสุขกับการจับจ่ายใช้สอย คุณจะมีความสุข คุณจะมีความแฮปปี้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินนะคะ ในระยะนี้สำหรับชาวเมษนะคะ แล้วก็เป็นการใช้เงินที่ ใช้ตามอารมณ์อ่ะสำหรับชาวเมษใช้ตามอารมณ์ อารมณ์โศกเศร้าเสียใจก็ไปใช้เงิน อารมณ์ดีสบายอกสบายใจก็ออกไปกินไปเที่ยวไปเจอเพื่อน ในลักษณะนี้นะคะ ไม่พอเท่านั้นถ้ามองถึงในเรื่องของการงาน คุณจะมีความคิดริเริ่มสิ่งใหม่ คุณจะมีเกณฑ์ได้บริวารใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ได้ลูกน้องมาช่วยงาน ถ้าบางคนกำลังจะเริ่มงานใหม่ กำลังเปิดออฟฟิศใหม่ กำลังทำร้านใหม่ แล้วได้บริวารเข้ามาในช่วงนี้ยิ่งเกื้อกูลกันดีมากๆเลยทีเดียว มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกค้ารายใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จังหวะที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนปุตตะตรงนี้นะคะ และไม่พอเท่านั้น สมัยต้องขอพูดถึงเรื่องนี้ค่ะนะ ใครที่มีคู่มีคนรักในช่วงนี้คุณก็มีความรู้สึกว่ามีในเรื่องของกามอารมณ์มากขึ้น มีในเรื่องของความต้องการทางเพศมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวปุตตะ อย่างที่บอกไปว่าปุตตะคืองานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ รักใหม่ ช่องทางทำเงินใหม่ๆนะคะก็จะส่งผลที่นำมาซึ่งความรุ่มร้อนในจิตใจของคุณด้วย ทำให้คุณเกิดความอยากได้อยากมีสำหรับชาวเมษนะ เพราะดาวพระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนอารมณ์ ต้องระมัดระวังและรอบคอบในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ จะคิดจะอ่านจะเขียนอะไรต้องทำด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ดาวมาอยู่ในเรือนของอารมณ์ก็จริงแต่เราจะยึดอารมณ์ไม่ได้ เราต้องยึดเหตุและผล คือเรามีโอกาสที่จะเอนเอียงไปตามอารมณ์มากๆเลยแหละ เพราะดาวมาอยู่ในเรือนอารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น การตัดสินใจของคุณในระยะนี้ต้องเป็นไปอย่างรอบคอบนะคะ อย่าวู่วาม อีกประการหนึ่งคุณต้องระมัดระวังการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นญาติพี่น้องคุณ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณ อาจจะเป็นคนที่ทำงานแบบนี้ก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษต้องพยายามทำตัวอยู่ในกฎอยู่ในกรอบนะคะ อย่าทำผิดกฎเกณฑ์ของบริษัท อย่าทำผิดกฎเกณฑ์ของกฎหมายที่เขาตั้งไว้อะไรต่างๆนานาเพื่อลดปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวของคนมีชื่อเสียง เป็นดาวของคนมีอำนาจ เป็นดาวของผู้นำ อย่าพยายามมีปัญหากับกลุ่มคนเหล่านี้ ไม่งั้นความเดือดร้อนอาจจะตามมานั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษโดยภาพรวมแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนปุตตะ แล้วก็เล็งไปยังเรือนลาภะ โชคลาภมี มีโอกาสฝันดีฝันแม่น มีโอกาสได้เงินมาแบบฟลุกฟลุก มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ได้เงินฟลุกฟลุก หรือบางคนได้เงินจากลูกหนี้โดยที่คุณไม่ได้คาดคิดว่าเขาจะมาจ่ายหนี้คุณในช่วงนี้ ยืมไปนานแล้วเลื่อนเราก็หลายรอบนะ ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหน ปรากฏเขานำเงินมาใช้คุณคืน ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวเมษ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน อย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ